เออ สวัสดีครับ นี่ก็ ออกงานนอกอีกแล้วนะครับไป ซ่อม เอ้าเอ้าลมดีเถอะวะ ไปน้ำพองครับผมไปเอา สายไฮดรอลิกรถไถนะครับไปซ่อมไป ไปเชื่อมไปพอกครับผม <coughs> เดินทางอีกแล้ว สายไฮดรอลิกมันแตก อึบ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  อึบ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  ครับผม ไปอำเภอน้ำพอง สายไฮดรอลิกไปซ่อมครับ นะครับเบิ้งภาพบรรยากาศ น้ำสองข้างทางโอ้ยวิว นี่ครับผม โอ้ หน้าปังเขาเจ้า ปาดเขาเขาเจ้าไหมครับ โอ้โห เขาหน้าปังก็เจ้างามนะ นะครับผม โอ้งามงามงามครับผม อืม อืม นะครับผมงาม เขาหน้าปังงามกระทง เป็นหน้าปังนะครับทงไอ้บ้านกุดน้ำใสนะครับ ของบ้านกุดน้ำใสนะครับตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม โอ้หน้าก็เจ้าเขาหน้าปัง ทงใดก็งามเนาะ นะครับผม มันธรรมดาเลยครับมัน วู้เขาเขาเจ้า มันสีในแมวเราก็เป็นตาได้ เขาได้น้ำเนาะครับ โอ้ย